បើចេះប្រមេតขนาดនោះណោះ
ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศหน้างานใหม่นะครับ ดูครับ ฝนตกหนักครับ น้ำเต็มทุ่งนาเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้ามันหน้างานใหม่ของเรา
เอซี่เธอซี่ป่ะ เธอซี่
นี่นะครับ โอ้ บรรยากาศ สุดยอดครับ
มาแล้วไงจำตัวโยคันอยู่ไอ้ตนาเลยเจ้
ทุ่งนานี้ อันนี้เป็น เราจะขุดนาตัวนี้นะครับ เราจะขุด ตรงนี้นะครับ
ว่าดูอันนี้สดออกที่ไหนสกาโด
ห้าไร่ครับตรงนี้ ตรงนี้ห้าไร่ครับ
ไหนสกาโดรุ่นเอง Đây.
ตรงนี้ก็พื้นที่ห้าไร่นะครับ ขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ
มันจอตัวไทยสนมสนม
ดูครับฝนตกน้ำขังเต็มเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามรอติดตามชมผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ